ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสองเก้า ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต หนึ่ง เพื่อความชอบธรรมป้องกันตน หรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรม สอง ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ สาม ติชมด้วยความเป็นธรรม ซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ หรือ สี่ ในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรม เรื่องการดำเนินการอันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุม ผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท การที่เจ้าหนี้โพสต์ข้อความและแสดงภาพถ่ายของลูกหนี้ในโปรแกรมประยุกต์ เฟซบุ๊ก ซึ่งมิใช่กลุ่มปิด บุคคลทั่วไปจากทุกมุมโลกสามารถเข้าถึงได้ เป็นการสร้างความเสียหายแก่ลูกหนี้เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว ย่อมทำให้ผู้ที่รู้จักลูกหนี้เข้าใจว่าลูกหนี้เป็นคนโกง เป็นหนี้แล้วไม่ชำระคืน เป็นคนหลอกลวง จึงเป็นการใส่ความลูกหนี้ต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ลูกหนี้เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง หากเจ้าหนี้เห็นว่าลูกหนี้มีเจตนาที่จะไม่ชำระหนี้ ก็ควรต้องใช้สิทธิ์ดำเนินคดีแก่ลูกหนี้ เพื่อขอให้บังคับชำระหนี้แก่ตนตามกฎหมาย มิใช่ใช้วิธีลงข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาท และรูปภาพลูกหนี้ การกระทำของเจ้าหนี้ถือมิได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต อันจะเป็นเหตุยกเว้นความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสองเก้า วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสาม จึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตามมาตรา สามสองแปด ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสองห้าหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด